Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ครับสวัสดีครับผมชื่อณัฐพลปาละวงศ์พาณิชย์ครับชื่อเล่นชื่อก๊อฟมาจากจังหวัดสิงห์บุรีครับผม
มาจากสิงห์บุรีเริ่มประกวดร้องเพลงตั้งแต่กี่ขวบครับ
จริงๆเริ่มประกวดตั้งแต่อายุ11ขวบครับ
11 ขวบเริ่มประกวดร้องเพลงและกวาดรางวัลมาจนเยอะแยะไปหมดแล้วเห็นบอกว่าเคยออกอัลบั้มด้วยจุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
เกิดจากการประกวดเนี่ยแหละครับเราประกวดจนเราไปชนะรางวัลหนึ่งอะครับแล้วก็มีอาจารย์ไพฑูรย์ขันทองหรือว่าอาจารย์ดากี้อะครับ
อ๋อ
แกก็ไปตัดสินนะครับแกก็บอกว่าเฮ้ยลองมาออดิชั่นที่ค่ายนี้สิแล้วเผอิญว่าเขาชอบครับผมก็เลยออกมาอัลบั้มแรก
หลังจากเลิกเป็นนักร้องไปทำอะไรต่อ
คราวนี้เราก็เลยไปเป็นครูที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง7-8 ปีอะครับผม
และเมื่อถึงเวลาแข่งขันร้องเพลง คุณก๊อฟก็สามารถเอาชนะไปได้ รับเงินไป 5,000 บาท วันนี้เขาจะสามารถชนะในเพลงที่ 2 ได้หรือไม่ เดี๋ยวรู้แน่นอน ส่วนปมที่ทิ้งไว้เมื่อวาน ว่าทำไมเขาถึงเลิกเป็นครู เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวกันต่อเลยครับ
แต่ก็มีเหตุทำให้ต้องเลิกเป็นครูอีก
ใช่ครับผมเพราะว่า
เพราะอะไร
ต้องบอกอย่างนี้ว่าที่บ้านของแฟนนะครับภรรยาเนี่ยพ่อตาครับเขาทำโรงงาน แปรรูปมะพร้าวแล้วก็พวกวัตถุดิบทางการเกษตรนะครับ แล้วก็มีวันหนึ่งก็คือเราก็สนใจอยากจะทำคราวนี้พอเราเป็นครูอะครับกลับจากบ้านมามันก็เย็นแล้วเราก็ต้องวิ่งไปราชบุรีไปดำเนินสะดวกครับเพื่อไปเอาน้ำมะพร้าวครับมาบรรจุใส่ขวดอะไรเงี้ยแล้วก็ขายมันก็แบบนอน ชับจะเช้าเลยครับพอนอนเช้าเนี่ยก็ตื่นเช้ามาสอนอีกซึ่งมันไม่ไหวครับผมก็เลยต้องเลือกให้มันได้ดีอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เลยเลือกออกจากครูแล้วก็มาทำ บริษัทตัวเอง
อ๋อนี่เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็น
อันนี้ทำกับน้องวาวาครับผม
เป็นน้ำมะพร้าวเลยใช่ไหม
น้ำมะพร้าวแท้100%ครับใช่ครับ
อุ้ยน่ากินแบบแพ็กเกจสวยด้วยอ่ะ
ตอนนี้รู้สึกน้องจะเอาส่งออกอย่างเดียวครับผม
โอ้เหรอคะ
ใช่ และตัวนี้จะเป็นเนื้อมะพร้าว frozen ก็คือแช่แข็งเราก็ส่งไปจีนไปอเมริกาครับซึ่งตอนนี้ stop หมดทุกอย่าง
ทำมากี่ปีแล้วครับธุรกิจมะพร้าว
ถ้ามะพร้าวก็ 6-7 ปีแล้วครับตอนนี้ปัจจุบันเราก็ทำทองม้วนมะพร้าว frozen นะครับแล้วก็น้ำมะพร้าวบรรจุกระป๋อง
นี่การพลิกผันของชีวิตกลับมาเรื่องของตอนเด็กซึ่งเขาเป็นเด็กซนมากซนขนาดไหนครับก๊อฟ
ก็ซนถึงขนาดขั้นว่าสมัยมัธยมอะครับชอบเอาเขาเรียกอะไรไฟแช็กไปลนก้นเพื่อน
เวลาก้นเผลอๆเงี้ยมันจะร้อนวึบแล้วก็เอาออก
ครับ ใช่ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่านี่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับอย่าลอกเลียนแบบเลยค่ะแล้วก็แบบเราก็จะเอาหัวปากกาไปปั่นนะครับให้มันร้อนแล้วก็มาจี้เพื่อนที่คอเพื่อนอะไรเงี้ยครับคือเขาก็จะสะดุ้งอะไรเงี้ยครับ
เห็นบอกมีเหตุการณ์หนึ่งไปแกล้งเพื่อนแล้วก็จะไม่มีวันลืมได้เลย
โอเคครับอันนี้มันเป็นตราบาปของผมเลยครับ ก็คือด้วยความที่เราชอบแกล้งเพื่อนนะครับวันนั้นก็คือไปที่บ้านญาตินะครับบ้านเพื่อนเนี่ยแหละครับแล้วก็เพื่อนนะครับด้วยเด็กผู้ชายครับเขาก็จะไม่ปัสสาวะในห้องน้ำเขาก็จะไปยืนฉี่ข้างต้นไม้อะไรเงี้ยครับเราก็จะแบบไปจ๊ะเอ๋เขาข้างหน้าอะไรเงี้ยครับพอเขายืนฉี่ได้สักพักหนึ่งเราก็กระโดดเข้าไปเลยครับ กะให้เขาตกใจ แต่เผอิญ <laughs> มันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับคือขาเราครับมันไปอยู่บนฝาบ่อหนึ่งครับแล้วเราก็ตูมตูมตูมตกลงไปครับ
บ่ออะไร
บ่ออุจจาระครับบ่อ
โอ้โห
ล่วงเราล่วงบุ๊บลงไปอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับแบบล่วงลงไปคือมิดหัวเลยครับแต่ว่ามือเกาะอยู่อย่างเงี้ยตาประสานกันกับเพื่อนครับเพื่อนก็ ทำอะไรของมัน <laughs> อะไรเงี้ยครับ ก็คือมิดหัวเลยแล้วตอนนั้นก็คือบ่อชาวบ้านเนี่ยเขาจะนานนานวันนะครับคือมาสูบส้วมทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เข็ดไหมเข็ดไหมแกล้งเพื่อนเนี่ย
มันไอเรื่องแกล้งไม่เข็ดแต่ว่าไอความดังของข่าวเนี้ยมันดังทั้งตำบลเลยครับมันก็เลยเข็ดตรงแบบ คราวนี้เราจะแกล้งใครเราก็ต้องแบบดูให้ดีก่อนว่ามันไปตกอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เอ้ามอบให้อีก 5,000 เลยดีกว่านะครับก๊อฟร้องเพลงอะไรเป็นเพลงที่สอง
เพลงที่สองใช้เพลงเสียงขลุ่ยเรียกนางครับ
โอ้ยโย เอ้าทางนู้นล่ะส่งใครมาแข่ง
ดาวของเราเนี่ยเลือกเพลงมาได้เฉียบมาก กับเพลงกระจกกั้นจาก พี่นุ้ยจ้ะ
มาฟังคุณนุ้ยกันก่อนเลยแค่กระจกกั้นครับ